ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคเที่ยง SPU News ประจำวันเสาร์ที่ 16 พฤศจิกายน 2556 เริ่มกันที่บรรยากาศการชุมนุมของกลุ่มผู้ต่อต้านร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ที่สี่แยกอุรุพงษ์เริ่มคึกคักขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่นายสุเทพ เทือกสุบรรณ แกนนำกลุ่มผู้ ขออภัยค่ะ แกนนำกลุ่มผู้ต่อต้าน ได้นำขบวนผู้ชุมนุมมาสมทบกว่าอีก 500 คน กลุ่มผู้ชุมนุมต่อต้านการคัดค้านร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ที่นำโดยนายสุเทพ เทือกสุบรรณ สส.สุราษฎร์ธานี พรรคประชาธิปัตย์ กำลังเดินทางจากบริเวณสถานีรถไฟสามเสน มาสมทบกับกลุ่มเครือข่ายนักศึกษา และประชาชนปฏิรูปประเทศไทย หรือ คปท. ซึ่งปักหลักอยู่ที่แยกอุรุพงษ์มาตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ทีมข่าว SPU News ของเรารายงานว่า จากหัวขบวนจนถึงท้ายขบวนของผู้ชุมนุม กินระยะทางยาวราวถึง 2 กิโลเมตร ซึ่งคาดว่าจำนวนกลุ่มผู้ชุมนุมน่าจะสูงกว่า 500 คน โดยหัวขบวนนำโดยรถโมบายขยายเสียงของพรรคประชาธิปัตย์ที่มีการปราศรัยโจมตีรัฐบาลอย่างต่อเนื่อง ด้านมวลชนจำนวนมากต่างพร้อมใจกันตะโกนขับไล่รัฐบาลดังสนั่นถนนพระราม 6 ทำให้บรรยากาศในขณะนี้คึกคักอย่างมาก ขณะที่พลตำรวจเอกอดุล แสงสิงแก้ว ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่เฝ้าติดตามด้านการข่าวอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะมือที่สามที่อาจจะเข้ามา ขออภัยค่ะ ที่อาจเข้ามาสร้างสถานการณ์ แต่ก็ยังมั่นใจว่าจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้
เหลือสองคน
ลาฟาเอล นาดาล
ตอนนี้ของเราเหลือ
ขออภัยค่ะ ลาฟาเอล นาดาล ยังโชว์ฟอร์มร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง หวดเอาชนะสตานิสลาส วาวรินกา ไป 2 เซตรวด ในศึกเทนนิส ATP World Tour Final กลุ่ม A เมื่อคืนที่ผ่านมา ทำให้นาดาลยังยึดตำแหน่งมือหนึ่งของโลกไปจนจบฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนแล้ว ศึกเทนนิส ATP World Tour Final ที่กรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ ในรอบแบ่งกลุ่ม กลุ่ม A ราฟาเอล นาดาล นักหวดมือหนึ่งของโลกจากสเปน ลงสนามพบกับสตานิสลาส วาวรินกา มือวางอันดับ 7 ของรายการจากสวิตเซอร์แลนด์ ปรากฏว่าผลเป็นไปตามคาด เมื่อนาดาลหวดเอาชนะไปได้ 2-0 เซต แต่ก็ยังออกแรงเล่นกันถึงไทรเบรกทั้ง 2 เซต
นาดาล
โดยเอาชนะไปได้ 7-6 ไทรเบรก 7-5 และ 7-6 ไทรเบรก 8-6 จากชัยชนะในนัดนี้ ทำให้นาดาลจบฤดูกาล 2013 ด้วยตำแหน่งมืออันดับหนึ่งของโลกต่อไป หลังจากเพิ่งแซงโนวัค ยอโควิช จากเซอร์เบีย ขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลกเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ทั้งๆที่นาดาลบาดเจ็บถึง 7 เดือน ก่อนจะฟิตสมบูรณ์กลับมาเล่นได้พร้อมคว้าแชมป์เมเจอร์ได้ถึง
ท่อนสูงเป็นนาดาล
2
อัน
อืม
รายการ
บนเป็นนาดาว
คือเฟรนช์โอเพ่นและ
อืม
US Open
French
อืม
สวัสดีค่ะ ลมฟ้า
อืม
เห็นไหม
ขออภัยค่ะ สวัสดีค่ะ ลมฟ้าพยากรณ์
คนละอารมณ์เลยค่ะ
เออพอแล้ว
กับ SPU New
สบายแล้วค่ะ
ชาวอีสานคงต้อง
สวัสดีค่ะ
ข่าวสุดท้ายละ
ทำใจรับมือกับฝนที่เพิ่มขึ้นในช่วง 2 วันนี้ เพราะพายุไต้ฝุ่นไห่เยี่ยนเริ่มเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศเวียดนามแล้ว พายุไต้ฝุ่นไห่เยี่ยน บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง เคลื่อนตัวมาทางเมืองดานังประเทศเวียดนาม
เพราะว่า บะบะบริเวณใช่ไหม
ด้วยความเร็วลมสูงสุด
บริเวณ
แล้วเขาอ่าน
150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
บริเวณนะ
อืมบริเวณบริ
โดยกรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่า พายุไห่เยี่ยนจะเข้าสู่อ่าวตังเกียในคืนนี้ทำให้ด้านตะวันออกเฉียง ขออภัยค่ะทำให้ด้านตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนเพิ่มขึ้น
อืม
และคลื่นลมบริเวณอ่าวไทย
ยากอะ ด้านตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีกทีหนึ่งอะ
จะมีกำลังแรงขึ้นในระยะ
ใช่
1-2 วันนี้ แต่พายุฝนก็อยู่ไม่นาน เพราะความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงระลอกใหม่จากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนในช่วงสัปดาห์หน้า ทำให้ภาคเหนือจะมีฝนตกระยะแรกหลังจากอุณหภูมิจะลดลง โดยอุณหภูมิต่ำสุด 19 องศาเซลเซียส สูงที่สุด
ฟังจากที่คอมเมนต์เมื่อกี้
33องศาเซลเซียส
ก็เลยแบบไปเน้นย้ำตรงนี้หน่อย
แต่ยอดดอยอาจหนาวถึง 8 องศาเซลเซียส ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้ รวมทั้งกรุงเทพมหานคร มีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองได้ 30-40% ของพื้นที่ ก่อนจะเข้าสู่หน้าหนาวในอีก 5 วันข้างหน้า โดยอุณหภูมิจะลดลงจะขออภัยค่ะ โดยอุณหภูมิจะลดต่ำลงอีก 3-5 องศาเซลเซียส
องศาเซลเซียส
เออ